ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ สวัสดีครับ โจโย่งครับ มื้อนี้สินำเสนอเมนู ก้อยหอย แกล้มสมุนไพรไทยครับ นี่แหละครับวัตถุดิบของเฮาก็ได้ครับ หอยก็ทำการต้มไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนผักก็จะได้นำไปหั่นครับ ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ หั่นต้นหอมครับ หั่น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  หั่นผักชีครับ หั่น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  หั่นหัวหอมครับ หั่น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  ได้ทำการหั่นผักเรียบร้อยแล้วครับ ไปทำการปรุงรสเลยครับ ใส่ข้าวคั่วครับ พริกป่นครับ ชูรสครับ น้ำปลาครับ มะนาวครับ ทำการคนคลุกเคล้าเข้ากันครับ คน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  คนเรียบร้อยแล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติครับ เอาตามชอบเลยครับ แซ่บแล้วก็ใส่ผักหอมเลยครับ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีครับ คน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  เรียบร้อยก็ตักใส่จานครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก้อยหอยครับ เสิร์ฟพร้อมกระชายขาว กระเทียมโทนครับ มาเด้อครับพี่น้องมากินนำกันครับ